สวัสดีครับ ช่างเอสเลี่ยมพระนะครับ วันนี้ลูกค้าก็เอาพระมาเลี่ยม1องค์นะครับ เป็นพระผง ตอนนี้เราก็เอาเข้าเครื่องสแกนกันเลยนะครับ ก็จะสแกนพระเข้าไปในคอมนะครับ แล้วก็จะได้พระมานะครับ แล้วก็จะมาออกแบบกันนะครับ แล้วก็ ออกแบบพระเสร็จนะครับ แล้วก็เตรียมอะคริลิกไว้นะครับ แล้วเราก็ตัดกันเลย พอตัดออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนนะครับ แล้วเราก็จะไปกดฝากันนะครับ ฝาหน้าฝาหลังนะครับ โอเค ผมก็กอวิดีโอไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่า มันช้ามากนะครับ <laughs> จริง ปุ๊บเราก็จะมา ตัดฝาให้เข้ารูปนะครับ แล้วก็จะเดินน้ำยากันนะครับ น้ำยาก็จะเป็นน้ำยาผสานอะคริลิกนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ก็ต้องเล็งนิดนึงนะครับ ก็ใช้เวลาเล็งพอสมควรนะครับ ก็ต้องเล็งให้มันตรงครับ เพราะถ้าไม่ตรงก็ เดี๋ยวได้ทำใหม่นะครับ โอเค ผมก็จะใช้ใบมีดเป็น ตัวรัดสายไฟนะครับ สแตนเลสนะครับ ความหนาประมาณ 0.2 มิลลิเมตรนะครับ ก็พอเราเล็งอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเดินน้ำยานะครับ ก็จะค่อยๆใส่น้ำยาเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีฟองอากาศอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอเราหนีบกิ๊บนะครับ มันก็จะไล่ฟองอากาศออกนะครับ แต่ด้านขวานี่ด้านที่หนีบกิ๊บนี่ผมอาจจะใส่น้ำยาน้อยไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำยาเข้าไปนะครับ จริงฝาหน้าเราก็ เดินทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า อันนี้พระผงผมก็กลัวนิดนึงนะครับ ก็มือใหม่อยู่ครับ ก็ค่อยๆหนีบนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็เอาถอดใบมีดออกนะครับ แล้วก็เติมน้ำยานิดนึงนะครับ ครับผมระหว่างนั้นเราก็ มาทำความสะอาดฝา รอนะครับ ก็จะรอนานอยู่นะครับ แต่ผมก็ตัดคลิปวิดีโอไปนะครับ ก็เรามาเดินฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็ต้องเล็งดีๆนะครับ จริงมันผมมีมาร์กอยู่แต่ ก็เพื่อความชัวร์นะครับ ต้องเล็ง ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ตรงแล้วมันจะเบี้ยวนะครับ ก็ต้องเล็งด้านข้างด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ให้มันตรงกัน โอเค ถ้าเราคิดว่าตรงแล้วก็ มาเสียบใบมีดนะครับ รอเดินน้ำยานะครับ ก็ขออนุญาตเอาออกไปเล็งแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ <laughs> ถนัดเท่าไหร่ โอเค ถ้าเราคิดว่าตรงแล้วเราก็จะมาเดินน้ำยาฝาหลังนะครับ ก็ค่อยๆไล่น้ำยาไปนะครับ ทีละนิด ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่า ก็จะถอดใบออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเติมน้ำยาไปทีละนิดนะครับ ฝาหลังตัวนี้มันจะมีฟองอากาศนะครับ ก็ งัดนิดนึงนะครับ ให้ น้ำยามันเริ่มเซตตัวนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ เก็บได้เลยนะครับ รีบเก็บไว้ ก็ตัวนี้จะมีฟองอากาศอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะครับ แต่มันเป็นตัวฟองอากาศด้านหน้า ใบมีดนี้มันเล็กไป แต่ผมมี ใบมีดอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นเลื่อยนะครับ ตัวนี้เราก็ แทงเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่า ตอนเราตัดงานนะครับ มันจะรั่วนะครับ เราก็ต้อง เซฟตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็เติมน้ำยาเข้าไปใหม่นะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ ใช้ เศษอะคริลิกนะครับ มาเทียบไปนะครับ แล้วเราก็หาอันที่มันเล็กๆพอดีพอดีนะครับ แล้วก็หนีบนะครับ แล้วก็เอากิบตัวใหญ่มาหนีบอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ นานอยู่นะครับ นานพอสมควร ประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงได้นะครับ โอเค พอเรา ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับ แล้วก็เช็คว่าไม่มี ตรงไหนมันก็ใส่แล้วเราก็แช่น้ำไว้นะครับ ระหว่างนั้นก็มีลูกค้าเอาพระมา เลี่ยมอีกองค์หนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นรูปหล่อนะครับ ตอนนี้เราก็สแกนพระ แล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนที่ทำเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็จะมาตัดงานกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ตัดงานตามที่เราออกแบบไว้นะครับ โอเค พอเราได้มาแล้วนะครับ นี่ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องเอาไปขัดอีกนะครับ นี่ อันนี้องค์เมื่อกี้นี้นะครับ <laughs> ที่ลูกค้ามาทีหลัง อันนี้ก็จะหนาหน่อยนะครับ ประมาณใช้แกน4มิลครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเจียแต่งนะครับ แล้วก็จะมาเจียนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะตะไบนะครับ ตะไบเก็บนะครับ แต่งขอบแต่งอะไรนิดหน่อยนะครับ ที่ผมทำก็จะไม่แต่งให้มันลึกมากนะครับ ก็จะ แต่งพอ slope นะครับ เพราะว่าเวลาลูกค้าเอาไปใช้งานก็ จะได้ไม่มีเศษพวก ขี้ไคลเศษอะไรติดนะครับ ตอนที่ใช้งานไปนานๆนะครับ ก็แต่งตะไบเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องใช้กระดาษทรายนะครับ อันนี้ผมใช้เบอร์ละเอียดนะครับ แต่ไม่ละเอียดมากนะครับ ใช้สีเหลือง ก็จะขัดแต่งนะครับ ขัดปุ๊บแล้วก็ ต้อง ขัดให้มันไม่มีรอย เหมือนรอยอะคริลิกที่มันหยักนะครับ ก็ต้องพยายามขัดให้มัน เนียนๆที่สุด ตัวนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมก็จะกอคลิปไปไวนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาเก็บตรงหัวตรงซอกนะครับ ก็จะได้ประมาณ เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ ไปเตรียมที่จะปัดเงานะครับ แต่ <laughs> พอดีว่า <laughs> ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ มันก็เลย มัวๆนิดนึง โอเค ผมว่าพยายามหาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็ ไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> ก็ปัดไปได้ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นผลงานที่เลี่ยมเสร็จนะครับ อาจจะไม่สวยมากเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ตั้งใจทำนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม